จากเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ ได้มีช้างพายหนุ่มตัวหนึ่งนะครับ เดินขึ้นมาบนเนินทุ่งกวาง จากการสันนิษฐานนะครับ ว่าจะเดินขึ้นมากินโป่งนะครับ และพวกเราก็รอนะครับ จนเดินขึ้นมาจริงๆนะครับ ตามที่คาดการณ์ช้างตัวนี้มีงาสองงาครบเลยนะครับ ช้างพายหนุ่มรูปหล่อทีเดียว มาใหม่นะครับ มาทราบชื่อว่าพายเขาล่มนะครับ ชื่อพายเขาร่มนะครับ แต่ออกมาซะมืดแล้วครับ จนแสงกล้องของทีมงานนะครับ จะหมดอยู่แล้วครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ภาพอาจจะดูมืดมัวไปหน่อย จากการสันนิษฐานนะครับ ว่าเขาจะเดินขึ้นมากินโป่งนะครับ
ใช่เหรอ
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาจริงๆนะครับ ตามที่
เดี๋ยวก็กินนะ
ทีมงานได้คาดการณ์ไว้เลยนะครับ